โอ้โห ดูสิครับของเล่นเต็มไปหมดเลย นี่มีอะไรบ้าง อันนี้โชว์ตัวแรกเลยก็คือจระเข้นี่คือของเล่นที่เรามีอยู่แกะแล้วนะครับ แกะคนถอยนะครับ นี่สไปโนซอรัสนะครับ มาวิ่งแข่งกับเจ้าทีเล็ก ใช่เปล่า เนี่ย อืม โคตรเท่ นี่เราจะเอาหงส์มาเล่นนะครับ หงส์ อืม อืมแล้วก็จะมีหาง มีไฟเทคด้วยหงส์อ่ะ นี่ก็กอลี่ลา Buffalo Elephant Duck
ส่งมา
Rabbit อ่ะเปิด โอเคสำหรับนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย